Cat แมวลูก C cat แมว ถูกต้องครับ อันไหน A ant มดครับ A ant มด ถูกต้องค่ะ อันไหน D duck เป็ดลูก D duck เป็ด ถูกต้องครับ E elephant ช้าง อันไหนลูก ถูกต้องค่ะ E egg ไข่ อันไหนครับ E egg ไข่ E egg ไข่ ถูกต้องครับ อ่ะ หน้าต่อไปนะ อ่ะ ต่อไป F fish ปลา อันไหนลูก F fish ปลา G giraffe ต่อไป H hat หมวก H hat หมวก H hat หมวก ถูกต้องค่ะ I ice cream ถูกต้องครับ J jug เหยือก J jug เหยือก ถูกต้องครับ หน้าต่อไปนะ อ้าว L lion L lion L lion อันไหนลูก ชี้เลย ถูกต้องครับ M monkey monkey ถูกต้องครับ O ox วัว O ox วัว ถูกต้องครับ P pig หมู P pig หมู อ่าหน้าต่อไป หน้าต่อไป Q queen Q queen พระราชินี ถูกต้องครับ R rabbit R rabbit R rabbit ถูกต้องครับ S snake งู S snake งู S snake งูอันไหนลูก ถูกต้องครับ T tiger tiger ถูกต้องครับU umbrella U umbrella ถูกต้องครับ ต่อไปนะ อ้าว Z zebra ถูกต้อง ปกป้องครับ อันไหนลูก Z zebra อันไหนลูก Z zebra ถูกต้องครับ W whale W whale W whale whale ปลาวาฬอันไหนลูก ถูกต้องครับ V van รถตู้อันไหนลูก V van รถตู้ เก่งมาก อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย Clap your hand ตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก ตบมือ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ไม่มีใครตบมือเลยเหรอ อันไหนกอไก่กอไก่อันไหนลูก กอไก่ ถูกต้องครับ อ่ะ อันไหนงองู งองู เก่งมากค่ะ ต่อไปคอควาย คอควาย ถูกต้องค่ะ อ่ะ ขอไข่ ขอไข่ เก่งมากลูก หน้าต่อไปนะ หน้าต่อไป อ่ะ ชอช้าง ถูกต้องค่ะ ต่อไปยอหญิง ยอหญิง เก่งมาก อ่ะหน้าต่อไปลูก หน้าต่อไป ดอเด็ก ดอเด็ก ดอเด็กลูก ดอเด็ก ดอเด็ก อันนั้นนอนเองค่ะ ปอปลา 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 ใช่ ตอเต่า ตอเต่า เก่งมากลูก ทอทหาร ทอทหาร ใช่ลูกถูกต้องค่ะ อ่ะหน้าต่อไปได้ไหม อ่ะหน้าต่อไปได้ไหม ต่อไปนะ รอเรือ รอเรือ เก่งมากลูก มอม้า มอม้า มอม้าตัวเดียวลูกอยู่ไหน ถูกต้องค่ะ พอพาน พอพาน อ่ะ เมื่อกี้หน้าพอพานอยู่ตรงไหนเอ่ยแม่เปิดก่อน อ่ะ สอเสือ ถูกต้องค่ะ ฮอนกฮูกตาโต ถูกต้อง ฮอนกฮูกตาโต ชอช้าง ชอช้าง อ่ะ ลอลิง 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 monkey ลอลิง monkey อยู่ไหนลูก ลอลิง monkey อยู่ไหน นี่ ลอลิง monkey อ่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ very good.